สดๆร้อนๆจาก Big Camera นะครับ กับ สินค้าล่าสุดของ ดี เจ ไอ ก็คือ DJI NEO รับมาเป็นชุด Fly Pro Combo นะครับ Bundle Fly Mode ก็คือจะได้อุปกรณ์ในการ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ได้ก็จะมีทั้งหมดก็จะเป็นตัวโดรนหนึ่งชิ้น การ์ดใบพัด ใบพัดสำรองนะครับผม แบตเตอรี่สามก้อน สาย ซี ทู ซี แล้วก็ตัวไขควงไว้เอาไว้ไขเปลี่ยนตัว ใบพัด มีรีโมทคอนโทรลเลอร์ให้ แต่ก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการเชื่อมต่ออยู่ดี มีกล่องชาร์จให้นะครับผม คู่มือ อันนี้เราแกะมาจากร้านแล้วเพราะว่าต้องใช้ serial ในการ ลง ประกันแล้วก็แจ้ง ขอใบอนุญาตการบินทั้งหมดสามรายการนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันเพิ่มอีกทีหนึ่งว่าอุปกรณ์ที่ได้มามีอะไรบ้าง กับ DJI NEO โดรนปฐมฤกษ์ของผมเอง กล่องที่ได้มานี้กล่องแรกก็คือจะเป็นตัว กล่องชาร์จ นะครับผมชาร์จแบตเตอรี่สามก้อนพร้อมกัน ซึ่งล่าสุดตามข้อมูลระบุว่าสามารถชาร์จพร้อมกันสามก้อนเลยนะครับ ไม่ต้องชาร์จทีละก้อน นี่นะครับ ก็เป็นสาย ช่องเสียบสาย Type C แล้วกดเปิดได้ โอเค กล่องชาร์จหนึ่งอัน กล่องถุงเก็บ อันนี้เป็นตัว ไขควงให้ครับผม ไขควง เอาไว้ไขเปลี่ยนใบพัดหนึ่งชิ้น อันนี้เป็นสาย Connect C to Lightning สำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์ iPhone ที่เป็น Lightning อยู่นะครับ อันนี้เราไม่น่าจะได้ใช้ เพราะเราใช้เป็น Type C แล้ว กล่องหมดแล้ว แล้วก็จะมีสาย ซี ทู ซี โอเค สาย ซี ทู ซี เรามีเยอะแยะไม่ต้องแกะ ถัดมา อันนี้เป็นรีโมท โอเค รีโมท รุ่น อาร์ ซี เอ็น สาม นะครับ ทำให้เราสามารถบังคับโดรนได้ไกล กว่าการใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเดียว แต่สุดท้ายมันก็ต้องใช้โทรศัพท์ในการทำเป็นจอมอนิเตอร์ เดี๋ยวก่อนนะ วางโทรศัพท์ยังไง วางโทรศัพท์นี้ อ่า โอเค นี่นะครับ จะประมาณนี้ โอ้โห อลังการเหลือเกิน ตัวจอยสติ๊กอันนี้อยู่ข้างล่าง ก็แงะออกมา แล้วก็หมุนใส่ได้ นี่ครับ อืม แล้วก็อันนี้ฝั่งนี้ก็คือหมุน แล้วก็ใช้สายต่อ นี้นี่อ่ะ เอาสายมาก่อนสายมาก่อน ใช่ไหมสายนี้แล้วนี้ โอเค
ยี่สิบสอง
เราก็ใช้สายนี้มาต่ออันนี้นะครับ
ยี่สิบสามอ้าวสี
นี่เรียบร้อยก็จะประมาณนี้ กดเปิด มีแบตอยู่สองขีดนะตอนนี้
ไม่มีสี
เชื่อมต่อผ่านแอป ดี เจ ไอ Fly เพิ่งจะโหลดมาเลยเนี่ยอ่าโอเค
แม่สั่งยี่สิบ
Skip Agree
หรือว่ามีใส่ Bangkok ไปสองอันหรือเปล่า
โอเค Allow ให้หมด Allow full access
ใส่กล่องไปสองอันหรือเปล่า
Join โอเค อันนี้เดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนไปก่อน มันจะประมาณนี้ โอเค อ่ะ ถัดมาอุปกรณ์มีอะไรบ้าง ขออนุญาตเก็บถุงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้เป็นอะไร คู่มือไม่เอา แล้วก็มีนี่ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นใบพัดสำรองให้สองชิ้น ในกรณีบินไป ชนอุปสรรคต่างๆนานา คือมีแบบ A แล้วก็แบบ B นะครับผม มีจะฝั่งให้บังคับฝั่งให้ ซื้อเพิ่มได้ครับในอนาคต อันนี้เป็นคู่มือ ไม่ต้องใช้ เดินสด อ่ะ อันนี้ก็คือตัว โดรน ดี เจ ไอ Neo ก็จะมีกรอบครอบเลนส์มาให้นะครับ ตอนจะขึ้นบินก็ต้องถอดออก อ่า แบบนี้ ตอนนี้มันมีแบตอยู่ไหมผมไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่ แล้วก็อันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับ อ่ะ โอเค อะไรอะ Charge to active the battery before using the first time อ๋อ เขาให้เราชาร์จก่อน เหรอ โอเค เข้าใจได้ ยังไงก็ต้องชาร์จก่อนอยู่ดีครับ เอาละ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาลอง การขึ้นบินครั้งแรกของ ดี เจ ไอ Nemo ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่เต็มไปแล้วนะครับ ประมาณ สาม ขีด เอามาลองเล่นก่อน ยังไม่เต็มดี ก็คือเขาบอกว่าวิธีการขึ้น ให้เราทำการถอด นี่นะครับ cover ตัว ที่ครอบเลนส์ออกก่อนนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะได้เลนส์แบบนี้มา อันนี้ก็จะอยู่นี้ ก็เก็บไว้ให้ดีๆ ทำการ เปิดแอป ดี เจ ไอ ทำการเปิดแอป ดี เจ ไอ Fly นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ ค้างไว้ นี่ครับ ไฟสถานะขึ้นแล้ว อ่า โอเค นี่นะครับ สัญญาณขึ้นแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะ แล้วนะ โอเค ต่อไปเราจะมาเปิดตัวแอป ดี เจ ไอ Fly นี่ มันสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ แต่ยังไม่ได้ศึกษาเลยไม่รู้ว่ามันต้องทำงานยังไง โอเค connecting แล้วนะครับ ทำการ connecting แล้ว อะไรต่อ งง จริงๆมันไม่น่ายากหรอกครับ ผมไปทำอะไรไม่รู้ผิดพลาดขั้นตอนนี้ไม่รู้ connecting ทักทีเถอะ Restart and keep aircraft with a one meter งง อ่ะ ปิดแล้ว ปิดเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เขาบอกให้ลอง restart ลอง restart ดูนะครับ กดหนึ่งที แล้วก็กดค้าง โอเค หมุนเปิดติด เรียบร้อย เสียงมาแล้ว Choosing a suitable flight environment โอเค นี่นะครับ มันก็จะบอกว่าพื้นที่ไหนที่เหมาะแก่การบินโดรนตัวนี้นะครับผม บนทะเลไม่ พวก drop off ไม่ โอเค ไม่เป็นไร เราแค่เล่นเล่นลองเล่นในบ้านก่อน อันนี้นะครับ สาธิตการบินครั้งแรก ก็จะมีว่า take off film and follow mode land start switch mode โอเค start เลย
Point the camera at your face and press and hold the mode button to take off.
อ๋อเป็นการสอนนะครับ เป็นการสอน ก็จะมีวิดีโอสอนให้ว่าต้องทำยังไงบ้าง เรา skip ไปก่อน เราเน้นด้นสด skip ไปก่อน อ่า โอเค ทีนี้ก็จะเป็นหน้า หน้ากล้อง นี่ครับ เป็นมุมกล้องที่เห็นอยู่เห็นไหมครับ อ่า ที่มือถือเราก็จะโชว์ว่าตอนนี้กล้องเห็นอะไรอยู่ เตรียมตัวบินไปไหนได้บ้าง อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก สตาร์ท กด สตาร์ทนะครับ อุ๊ย แป๊บหนึ่ง โอเค กด สตาร์ทนะ โป๊ะ
Three,
two
two,
บินแล้วบินแล้ว
one.
บินแล้ว
Unable to take off. No face detected.
ฮะ อ๋อ ต้องหันกล้องมาหาเรา โอเค เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง กดสตาร์ทนะครับ เป๊ะ
Three, two, one.
โอ้ย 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 มานี่ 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 เฮ้ย นี่นะครับ กำลัง tracking ผมอยู่นะครับ อ่ะ มาใกล้ โอ้โห เสียงแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ บินตามหน้าได้ด้วย บินตามหน้าได้ด้วย ไอ้เหี้ย อันนี้กำลังคือการอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดประตูก่อน เดี๋ยวจะลองให้มันออกไปข้างนอก ตามมา ตามมา มานี่ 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 เอ่อ อ๋อ อันนี้เราเลือกเป็นโหมด follow อยู่ อ่ะ อันนี้ผมเปิด เปิดเมนูบังคับมาแล้วนะครับ บนมือถือ ไหนลองดูซิ ถอยหลัง เอ้ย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  เดินหน้า เดินหน้ามา เดินหน้ามา เดินหน้ามาดิ อ๋อ อ่ะ ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย อ่ะ งั้นตามมานี่ งั้นตามมานี่ ตามมานี่ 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 ตามมา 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 โอ้โห หมุนหน่อย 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 โอ้โห เฮ้ย ถอยหลังเข้าไป โอ้ย ตามมา ขึ้นนะครับ ขึ้น ขึ้น โอ้ย ไปเลย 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 ไปบนหลังคาหน่อย บนหลังคาหน่อย โอ้โห โอ้ย ลมแรง ลมแรง ลมแรงลงมา ลงมา ลงมา ค่อยๆลงมา ลูก ค่อยๆลงมา เออ ลงมาดิ โอเค โอเค ลมมันแรงครับ ตอนนี้ฝนกำลังจะตก ลมมันแรงครับ อ่า กดอะไรเนี่ย งง โอเค ปิด อ่ะ stop แล้วมันจะ land ยังไงเนี่ย Tap and hold to land
Landing.
แล้วมันเลื่อนกล้องยังไงอ่ะ อ่ะ ลอง land ใหม่นะครับ land
Landing.
โอ้โห เนียนเนียน <laughs> เนียนเนียนเลยครับ เนียนเนียน เนียนเนียนเลยครับ เนียนเนียน บินไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ลองทดสอบบินก่อนพอดี ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ลมแรงมาก เอาไม่อยู่ครับ เอาไม่อยู่ เพราะว่าพายุกำลังจะเข้า เมฆดำปีหลีเลย เดี๋ยวยังไงมีโอกาสจะลองทดสอบแบบจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยรีโมท เพื่อเมื่อกี้ใช้มือถือต่อนี่ครับ เนี่ยครับ จะเป็นหน้าผมอยู่เงี้ยเนี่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 ย แต่โดยรวมถือว่าใช้งานง่ายใช้งานง่าย โอเคแหละ ต้องศึกษาหน่อยเพราะว่านี่เป็นโดรนแรกครับผมโดรนจริงจังแรกๆ ก่อนหน้านี้เคยเล่นพวกโดรนกระป๋องกระแป้งวิทยุเครื่องบินบังคับอะไรพวกนี้เคยเล่นอยู่แต่ไอ้โดรนจริงจังแบบนี้ยังไม่เคยแล้วก็ เทคโนโลยีที่มันช่วย support เนี่ยเยอะมากพอสมควร เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีมาให้ดูอีกนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบไอ้ตัวที่แบบเอามันบินให้มันแล้วเราวิ่งหรือขี่จักรยานแล้วให้มันบินตามหรือว่าบินนำหน้าเราไปเดี๋ยวไปลองดูอีกทีหนึ่งพอดีวันนี้ อากาศไม่เอื้ออำนวยจริงๆเลยจะบินในบ้านก็ไม่ได้เลยครับเมียด่าแน่นอน โอเค ไปพบกันใหม่ครับ โต๊ะกินข้าวสตูดิโอ DJI NEO แล้วเจอกัน